สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ ส่งท้ายปลายปีไพ่ยิปซี3ใบอยากบอกอะไรกับคนราศีพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม สัญลักษณ์ของไพ่5เหรียญ สัญลักษณ์ของไพ่5ดาบ สัญลักษณ์ของไพ่ แฮงแมน โอ้ ดาวทุกดวงมาชุมนุมกันในภพเรือนราศีพิจิก มีทั้งดาวที่เป็นมิตรและดาวที่เป็นศัตรู สิ่งที่น่าห่วงก็คือดาวอังคารและดาวอาทิตย์ 1331 ดาวอาทิตย์เลข1 ดาวอังคารเลข3 เป็นคู่ศัตรู สิ่งที่ต้องระวังในช่วงเดือนนี้มีอะไรบ้างธันวาคม ข้อแรกก็คือเรื่องการงาน มันจะมีเรื่องของปัญหาและความขัดแย้ง ถ้ามันทะเลาะกันบ้านแตกแยกย้ายจบ bye bye ไม่อยู่แล้วก็ดีไป แต่บางคนมีเรื่องมีปัญหาในที่ทำงานทะเลาะเบาะแว้งกันมองหน้ากันไม่ติด แต่ลาออกยังไม่ได้ แฮงแมนเป็นสัญลักษณ์ของไพ่อึดอัด เป็นความหมายของความอดทน มันเป็นไพ่ที่ต้องอดทนกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก อยู่กับศัตรู อยู่กับคนที่ไม่ชอบ ฝืนใจจำใจ ข้อดีของมันก็คือสิ้นปีนี้จะมีโอกาสดีๆ ข่าวดีเข้ามา อดทนรอคอยเวลาและโอกาส แล้วถ้าใครยังไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็อดทนไว้ 5 ดาบเป็นไพ่ยอมหักไม่ยอมงอ สุดท้ายจบไม่สวยต่างคนต่างไป ทำให้เกิดปัญหาและความขัดแย้ง ใครที่คิดจะเปลี่ยนงาน รอให้ถึงสิ้นปี แล้วเดือนมกราคมอาจารย์จะเปิดดวงให้อีกครั้ง เดือนนี้ต้องอดทน ใครทำธุรกิจอะไรช่วงนี้อย่าลงทุนเพิ่ม ย้ำ อย่าลงทุนเพิ่ม ระวังปัญหาความอึดอัดกับหุ้นส่วน ระวังการแตกหักกับหุ้นส่วน อย่ารีบร้อนลงทุนเพิ่ม ใครที่ยังจะประคับประคองไว้ ประคับประคองไปก่อน แต่ถ้าไม่ไหวให้เวลา1เดือน ถ้าไม่ดีขึ้นกระเตื้องขึ้น ปิดกิจการแล้วไปทำอย่างอื่นนะคะ มันจะเป็นจังหวะที่คนราศีพิจิกอาจจะรู้สึกอึดอัด แต่ในระหว่างนี้คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง คุณจะได้เรียนรู้ คุณจะได้เห็นสัจธรรม คุณจะได้เห็นมุมมองของชีวิต แล้วเมื่อวันเวลาจังหวะมาถึงคุณจะเป็นคนที่เก่งและแกร่งขึ้น อดทนให้มากๆ อย่ามีปากเสียง อย่าทะเลาะ ถ้าทะเลาะกันแล้วจบ bye bye ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก มันดีนะ แต่ถ้ายังต้องยุ่งเกี่ยวผูกพันกัน มันอึดอัด ความรักก็เหมือนกัน ทะเลาะกันแล้วจบแล้วเลิก ไม่ว่าเลย จบกันไปหมดเวรสิ้นกรรม แต่ถ้าทะเลาะกันแล้วยังต้องกลับมาตามง้อกัน มึงกลับมาใช้หนี้ก่อน กูไม่รักมึงแล้ว กูหมดรักมึงแล้ว แต่ยังมีภาระผูกพัน บางคนยังมีหนี้สินต้องรับผิดชอบร่วมกัน มันยังติดขัดติดค้าง ความสัมพันธ์อาจจะจบแล้วเลิกกันแล้วแต่มึงมาเคลียร์หนี้ก่อนมึงมาเคลียร์หนี้ก่อนอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องของความอึดอัดเพราะว่าจบแล้วมันไม่จบเลยจบแล้วมันยังมีต้องสะสางต้องค้างคาโดยเฉพาะเรื่องปัญหาการเงินอันนี้ต้องระวังดีๆนะราศีพิจิกอ่ะเพราะว่า มันเป็นเรื่องเงินที่มี อะไรเกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์จบได้จบเคลียร์ได้เคลียร์แต่ดูแล้วว่าอาจจะยังไม่จบเสียทีเดียวความสัมพันธ์จบแล้วแต่ภาระผูกพันยังไม่จบนะคะสำหรับคู่ไหนที่รักกันดีระวังปัญหาการเงินจะนำมาซึ่งความแตกหักแตกแยกหรือความอึดอัดใจจะทำให้อยู่ด้วยกันลำบากคนโสดอยู่คนเดียวไปก่อนเลยค่ะ ฟังมาแบบนี้คนโสดอยู่คนเดียวอย่าริอาจมีคู่เอาเวลาไปดูแลเรื่องปากเรื่องท้องก่อนเนาะเพราะว่างานก็เครียดรักก็เครียดอะประสาทกินตายเลยคนโสดถือจังหวะโชคดีไม่มีคู่ดีที่สุดเพราะว่า งานกับเงินมันเครียด แล้วทำไมเงินถึงเครียด คือบางครั้งอะการเงินสิ่งที่รออาจจะเลื่อนออกไปล่าช้าออกไปนัดหมายจะจ่ายจะใช้หนี้เช็คเด้งหรืออะไรพวกนี้มันจะเลื่อนออกไป บริหารจัดการการเงินให้ดี อย่าไปหน้าใหญ่ใจโตอย่าไปรับผิดชอบแทนใครอย่าไปกู้หนี้ยืมไอ้พวกเซ็นค้ำประกันให้กันเนี่ยหยุด จะเซ็น3ขา4ขา5คนค้ำกัน3คนซ้ำกันหยุด มันจะมีคนเท แล้วคุณต้องไปแบกรับภาระนะหลายๆคนว่าอาจารย์ทำไมทำนายแบบเนี้ยทำไมทำนายแย่จังเลยอ่ะ ดวงมันไม่ดีฉันต้องเตือนพวกเธอให้มีสติเพราะถ้าฉันไม่เตือนเธอเธอเป็นหนี้เธอมีปัญหาเธอทะเลาะเธอวุ่นวาย ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้แต่เนี่ยฉันกำลังช่วยเธออยู่ฉันบอกปัญหาที่มันกำลังจะเกิดเพื่อให้เธอป้องกันแก้ไขนะจ๊ะ เรื่องเงินอีกเรื่องหนึ่ง อย่าฟุ้มเฟ้อฟุ่มเฟือย รู้จักประหยัด ช่วงเนี้ยไม่ต้องไปไหนเยอะไม่ต้องสังคมเยอะไม่ต้องไปออกไปกินข้าวหรูนอกบ้านไม่ต้องไปปาร์ตี้หรืออะไรใดๆมีเงินเก็บไว้เก็บตัวเดือนนี้เป็นจังหวะเก็บตัวนะเก็บเงินไว้ประหยัด อย่ารีบร้อนเป็นหนี้อย่ารีบร้อนลงทุนอย่าให้ใครยืมเงินและอย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร นิ่งๆเข้าไว้นะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนำมาซึ่งปัญหานำมาซึ่งการแตกหักแตกแยกอดทนนะคะแค่เดือนนี้เดือนเดียวช่วงปลายเดือนจะดีขึ้น เลขเด่นเลขมงคล 1255 1255 ดวงแบบนี้ ทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับคนยากไร้นะถวายใบมีดโกนตอนใส่บาตรแก้เคล็ดตัดเวรตัดกรรม หรือใครอยากร่วมบุญกับอาจารย์บุญประจำเดือนธันวาคมทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธาการเงินติดขัดต้องเสริมดวงการเงินนะคะด้วยการให้ทานสำหรับใครที่ปัญหาชีวิตเยอะอันนี้ต้องใช้ของแรงนะคนราศีพิจิกต้องใช้ของแรงจริงๆ สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภประกอบด้วยพระศิวลี พระอุปคุตและพระสังกัจจาย แรงยังไงพระอุปคุตเนี่ยแรงมาก ช่วยขจัดปัญหา ช่วยขจัดอุปสรรค ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ปัดเป่าเคราะห์ พระศิวลีเสริมดวงโชคลาภการเงินเงินเข้าตลอด พระสังกัจจาย อยู่ดีกินดีชีวิตมีความสุขคนเมตตาอุปถัมภ์ช่วงนี้ดวงอุปถัมภ์เราไม่ค่อยเด่น แล้วไหนจะดวงแตกหักแตกแยกอีกต้องระวังให้ดี ชุดนี้ 239 ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางสำหรับใครที่อยากได้คู่กันกับพญานาค อาจารย์จัดโปรโมชั่นนะ จัดโปรโมชั่นนะ 399 ส่งฟรี แถมผ้ายันให้ด้วย แถมผ้ายันให้ด้วย 399 ส่งฟรีแคปหน้าจอไว้ได้เลย แต่ไม่มีเก็บปลายทางนะ สุขภาพระวังเจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า ระวังความดันหน้ามืดวิงเวียน ใครที่เป็นโรคเบาหวาน ช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ ถ้าขาเข่าเท้าเจ็บหรือเป็นแผลจะรักษาหายยาก ย้ำทำทานนะทำทานแล้วการเงินจะดีขึ้น นิ่งอดทน ย้ำเลยนะ ส่งกำลังใจให้ ใครที่ไม่สบายใจอยากเช็คดวงส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซี 1 คำถาม 39 บาท โทรคุย 20 นาที 349 บาท ส่งกำลังใจ เตือนเพื่อให้ระวังด้วยความหวังดีค่ะ สวัสดีค่ะ